สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวอันทรงพลังจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกันในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะ ดำดิ่งสู่ตำนานของเทพีองค์หนึ่งที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ แล้วก็ความหมายที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ
ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับเทวีกาจายานี หรือเดวีกาจายานีนะครับ รัศมีที่ 6 แห่งนวทุรคา ท่านเป็นทั้งเทพีแห่งความยุติธรรมที่ น่าเกรงขามแล้วก็เป็นมารดาผู้เปี่ยมด้วยปัญญาญาณด้วยครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็มาจากข้อความที่คัดสรรมาจากกาตยานีมาตาแห่งธรรมะและสติปัญญา ซึ่งรวบรวมเนื้อหาจากคัมภีร์สำคัญสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างเช่น เทวีภาควตปุราณะ มารึกันเทยะปุราณะ แล้วก็สีมัตภาควตัมครับ
เป้าหมายของเราวันนี้คืออะไรคะ
ก็คือเราจะมาแกะรอยเรื่องราวการกำเนิดของท่าน การต่อสู้อันยิ่งใหญ่สถานโลก และที่สำคัญเลยคือ ความหมายเชิงปรัชญาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เทพีนักรบองค์นี้ ว่าเรื่องราวของท่านเนี่ยสะท้อนอะไรในชีวิต แล้วก็ การเดินทางภายในของเราได้บ้าง
แล้วก็ยังมีอีกมิติที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือเรื่องราวของเทวีกาตยานินีเนี่ยไม่ได้จบแค่ในตำนาน แต่ยังเชื่อมโยงกับหลักโหราศาสตร์พระเวท โดยเฉพาะกับดาวพฤหัสหรือคุรุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แห่งปัญญา ความถูกต้อง และก็ธรรมะ รวมถึงมิติทางจิตวิญญาณ และก็โยคะด้วยครับ
อืเรื่องนี้ซับซ้อนแต่ก็น่าค้นหามาก ๆ เลยค่ะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการผสมผสานที่แบบว่าทรงพลังมากทีเดียว งั้นเรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวของพระนางกันเลยดีกว่าครับ ว่าจุดเริ่มต้นของมหากาพย์นี้เป็นมายังไง
ได้เลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในยุคที่แบบว่าความมืดดูเหมือนจะคืบคลานเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความมืดจากความไม่รู้ แต่เป็นความหยิ่งทะนงที่มาในคราบของความงามและพลังอำนาจ อันนี้คือยังไงเหรอคะ
ครับ ตัวแทนของความมืดครั้งนี้คืออสูรสามพี่น้องที่ทรงพลังมาก คือสุมภะ นิสุมภะ และที่โดดเด่นที่สุดคือมหิสาสูรครับ อสูรควายจอมแปลงกาย เขาเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนเลยของ อัตตาที่พองโต ความหลงในอำนาจ แล้วก็จิตใจที่แบบว่าสับสนวุ่นวายจนลืมแก่นแท้หรือวิญญาณภายในตัวเองไปครับ
หนักเลยทำให้ไม่มีเทพหรืออสูรตนไหนสามารถเอาชนะพวกเขาได้เลย ยกเว้นก็แต่สตรีเท่านั้นเหรอคะ
ใช่ครับ แต่ดูเหมือนพวกเขาจะมองข้ามจุดนี้ไปแบบว่าอย่างสิ้นเชิงเลยด้วยความลำพองใจนะครับ
อ๋อ คิดว่าสตรีอ่อนแอไม่น่าจะเป็นภัยได้
ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เขามองว่าสตรีอ่อนแอไม่น่าจะเป็นภัยคุกคามได้ ด้วยพรนี้พวกเขาจึงกรีทัพบุกยึดครองสวรรค์ ขับไล่เหล่าเทพจนต้อง ระหกระเหินหลบซ่อน โลกทั้งสามนี้ตกอยู่ในความหวาดกลัวแล้วก็ความมืดมนเลยครับ
สถานการณ์คงเลวร้ายมากเลยนะคะ จนทนไม่ไหว เหล่าเทพแล้วก็ฤาษีผู้ทรงธรรม โดยเฉพาะสัปปะฤาษีหรือฤาษีทั้ง7เนี่ย ก็เลยต้องเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากตรีมูรติใช่ไหมคะ
ครับ ซึ่งก็คือพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะ พลังงานอันยิ่งใหญ่ของทั้งสามพระองค์จึงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวครับ เกิดเป็นลำแสงเจิดจ้า สว่างไสวไปทั่วจักรมานเลย ก่อนจะพุ่งตรงไปรวมตัวกันณอาสมอันสงบของฤาษีกาตยายานครับ
อ๋อ ที่อาสมของฤาษีกาตยายาน
ใช่ครับ แล้วก็ก่อเกิดเป็นรูปลักษณ์ของหญิงสาว ที่เปล่งประกายรัศมีอันงดงามออกมา
แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อคะ ท่านฤาษีคงจะแบบว่าประหลาดใจน่าดูเลย
ครับ ท่านฤาษีตกตะลึงแล้วก็ก้มลงกราบ แสงสว่างนั้นจึงเปล่งสุรเสียงที่ทั้งทรงพลังดุจฟ้าร้อง แต่ก็แฝงด้วยความเมตตาอันหาที่สุดมิได้ ตอบว่า เราจะจุติในนามกาตายนีตามชื่อของท่านฤาษีผู้ทรงธรรม เราถือกำเนิดจากความโกรธอันศักดิ์สิทธิ์ที่แปรเปลี่ยนเป็นความแข็งแกร่งอันชอบธรรม เราจะปรากฏกายในบ้านของท่าน และผ่านเรานี้เอง โลกจะได้รับการปลดปล่อยจากอสูรควายตัวนั้น
โห เป็นประกาศสิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ แล้วพระนางก็ถือกำเนิดจริง ๆ ในฐานะธิดาของฤาษีเหรอคะ
ครับ ไม่นานหลังจากนั้นฤาษีกาตยานีก็ได้ธิดาสมความปรารถนาครับ ผิวพรรณของนางเป็นสีทองอร่าม ดวงตาสุกใสราวกับรุ่งอรุณ เสียงหัวเราะก็ไพเราะดุจเสียงระฆัง และลมหายใจก็มีกลิ่นหอมของไฟศักดิ์สิทธิ์ด้วยครับ
แล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แค่ความงามภายนอก แต่รวมถึงความกล้าหาญความแข็งแกร่งภายในด้วย
ใช่ครับ ทรงบำเพ็ญตบะอย่างเข้มงวด บูชาพระศิวะแล้วก็ฝึกฝนการใช้อาวุธจนชำนาญ แขนของพระนางนี้ส่องประกายราวกับสายฟ้าเลยครับ
ผู้คนต่างรับรู้ถึงพลังแห่งความยุติธรรมที่แผ่ออกมาจากพระนาง แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกถึงความน่าเกรงขามอย่างบอกไม่ถูก
ครับ แล้วข่าวความงามแล้วความเก่งกาจนี้ ก็ดังไปถึงหูอสูรสุมภะ มันก็หัวเราะเยาะเย้ยแล้วก็สั่งให้ทูตชื่อสุครีวะ ไปทูลเชิญพระนางมาเป็นราชินี ด้วยความคิดที่ว่า บอกว่าสตรีไม่อาจทำอันตรายได้ ก็ควรนำมาเป็นเครื่องประดับบารมีซะเลย
แต่คำตอบของพระนางคงไม่ได้เป็นไปตามที่อสูรคาดหวังแน่ๆเลยค่ะ
แน่นอนครับ เทวีกาตยานีแย้มพระสวน รอยยิ้มนั้นคมปราบดั่งคมดาบเลย แล้วก็ตรัสตอบอย่างอาจหาญว่า จงกลับไปบอกนายของเจ้า ข้าไม่ได้ปฏิญาณตนต่อผู้ใด เว้นแต่ผู้ที่สามารถเอาชนะข้าในสมรภูมิได้เท่านั้น
โห
หากสุมพระและนิสุมพระปรารถนาในตัวข้าก็จงนำทัพมาพบข้าณที่นี้เถิด สุระเสียงนั้นสงบนิ่งครับแต่แฝงด้วยพลังอำนาจมหาศาลจนทูตสุครีวะตัวสั่นด้วยความกลัวเลย
และแล้วมหาสงครามก็อุบัติขึ้นจริงๆ กองทัพอสูรมุ่งหน้าสู่อาสมของพระนาง
ใช่ครับแผ่นดินสั่นสะเทือนเลยครับเมื่อกองทัพอสูรเคลื่อนพลมา แต่แล้วเสียงสิงโตคำรามกึกก้องก็ดังขึ้นพร้อมเสียงกลองทิพย์จากสวงสวรรค์เทวีกาตยานีปรากฏพระองค์ทรงสิงโตใหญ่คู่พระทัยซึ่งมีแผงคอเป็นเปลวไฟลุกโชนดั่งดวงอาทิตย์
อือหือ
เสด็จเข้าสู่สมรภูมิแล้วทันใดนั้นร่างของพระยางก็ขยายใหญ่ขึ้นจนครอบคลุมทั่วทั้งท้องฟ้าเลยครับ
เป็นภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะ แล้วอาวุธต่างๆของพระนางล่ะคะ มาจากไหนคะ
เหล่าทวยเทพต่างพร้อมใจกันมอบอาวุธอันทรงพลังที่สุดของแต่ละพระองค์ให้เลยครับพระศิวะมอบตรีศูลพระวิษณุมอบจากสุทัสสัน
ค่ะ
พระวรุณเทพมอบสังพระอัคนีเทพมอบหอกศักติอันลุกเป็นไฟ
อือหือ
พระพายเทพมอบธนูและพระอินทร์มอบวัชระครับพระนางทรงมงกุฎประดับจันเสี้ยวดวงตาทั้งสองก็เปล่งประกายเจิดจ้าดุจดวงอาทิตย์กลายเป็นดุรคา10 กรที่สมบูรณ์แบบรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเพื่อทำสงครามอันชอบธรรมครั้งนี้ครับ
10 กรเลยเหรอคะ โห การไปต่อสู้คงจะดุเดือดน่าดูเลยนะคะ
ดุเดือดข้ามภพข้ามชาติเลยทีเดียวครับเสียงคำรามของสิงคู่พระไทยนี่สามารถทำลายมนต์มายาของเหล่าอสูรให้สิ้นไปได้เลย แม่ทัพอสูรคนสำคัญสำคัญอย่างจิกสุระจามระทุรัตระ ต่างก็ถูกสังหารไปด้วยอาวุธอันแม่นยำและก็พลังอำนาจของพระนางครับ
จนกระทั่งมาถึงตัวการสำคัญคือ มหิสาสูร
ในที่สุดมหิสาสูรก็ปรากฏกายด้วยตนเองครับในร่างครึ่งคนครึ่งควายอันน่าสะพรึงกลัวส่งเสียงคำรามกึกก้องสถานโลกเลย มันใช้พลังมหาศาลขว้างภูเขาราวกับก้อนกรวด เป่าลมหายใจสร้างพายุหวังจะทำลายพระนางให้ได้
แล้วพระนางตอบโต้ยังไงคะ
เทวีกาทยานีทรงเปล่งเสียงหัวเราะออกมาครับเป็นเสียงเดียวกับที่เคยปรากฏในปางพระนางคูสมานดา แต่คราวนี้คมกริบและก็ทรงพลังยิ่งกว่าดุจเสียงประกาศแห่งสัจธรรมเลย โอ้เจ้าอสูรผู้โง่เขลา พลังที่เจ้าภาคภูมิใจนั้นก็ยืมมาจากสิ่งสร้างของเราเอง
อือหือ
เจ้าร่ำร้องคร่ำครวญอยู่ในขอบเขตแห่งตัวตนของเรา จงยอมจำนนเสียแล้วเจ้าจะเป็นอิสระ หรือจะเลือกต่อสู้แล้วได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์
เป็นคำพูดที่ท้าทายแล้วก็เต็มไปด้วยสัจธรรมจริงๆค่ะ
ครับ การต่อสู้ก็เป็นไปอย่างพลิกผันมหิสาสูรแปลงกายโจมตีด้วยรูปแบบต่างๆนานาเลยแต่ไม่ว่ายังไงก็ไม่อาจทำอันตรายพระนางได้เพราะร่างของพระนางนั้นประกอบด้วยแสงสว่างอันบริสุทธิ์ ในที่สุดครับ เมื่อมหิสาสูรจำแลงกายเป็นควายป่าขนาดใหญ่พุ่งเข้าใส่ พระนางก็ทรงกระโจนขึ้นบนหลังอย่างสง่างาม ใช้พระบาทเหยียบต้นคอ กดมันลงกับพื้น แล้วก็ใช้ตรีศูลอันศักดิ์สิทธิ์แทงทะลุหัวใจของมันครับ
เป็นจุดจบของอสูรร้ายตนนี้
ใช่ครับ โลหิตของมหิสาสูรที่หลั่งไหลออกมากลายเป็นสายธารแห่งดอกบัวสีแดงสดเลยครับ ย้อมแม่น้ำให้กลายเป็นสีแดงฉานเป็นอนุสรณ์
โห
ในลมหายใจสุดท้ายขณะที่มหิสาสูรเงยหน้ามองพระพักตร์ของพระนาง สิ่งที่มันเห็นไม่ใช่ความโกรธแค้นนะครับ แต่เป็นแววตาแห่งความเมตตาอันไร้ขอบเขต
แล้วพระนางตรัสอะไรกับมันคะในตอนนั้น
พระนางตรัสด้วยสุรเสียงอันอ่อนโยนครับว่า เราปลดปล่อยเจ้าแล้ว ลูกแห่งความหยิ่งทะนงเอ๋ย จงกลับคืนสู่แสงสว่างด้วยความบริสุทธิ์เถิด และด้วยการสิ้นชีพของมหิสาสูรโลกทั้งหลายก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้งครับ
หลังจากชัยชนะอันยิ่งใหญ่นั้นพระนางทำอะไรต่อคะ กลับสู่สวรรค์เลยหรือเปล่า
พระนางทรงวางอาวุธลงครับ สิงโตคู่พระทัยก็หมอบลงข้างๆอย่างสงบ เหล่าทวยเทพต่างเข้ามาสรรเสริญแล้วก็ก้มลงคารวะ แต่พระนางตรัสเตือนสติเหล่าเทพนะครับว่า จงจำไว้เถิด เราไม่ได้ทำลายล้างเพื่อการลงโทษ แต่เราทำลายล้างเพื่อฟื้นฟูความเป็นระเบียบและความถูกต้อง
อืม
เมื่อใดที่ความหยิ่งทะนงบดบังปัญญา เมื่อนั้นเราจะลุกขึ้น เมื่อใดที่ศรัทธาในธรรมะสั่นคลอน เราจะปรากฏกาย จงเรียกนามเราว่ากาตยานี หรือทุรคา หรือมหาสติ ก็ล้วนแต่เป็นเปลวไฟแห่งสัจธรรมดวงเดียวกันนี้เอง
หลังจากนั้นพระนางก็กลับคืนสู่อาสมของฤาษีกาตยาน กลายเป็นธิดาผู้อ่อนโยนอีกครั้ง ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ เป็นภาพที่น่าสนใจมากจากนักรบผู้ยิ่งใหญ่กลายเป็นธิดาผู้อ่อนโยน
ใช่ครับ เป็นเหมือนมารดาแห่งโลกที่ปลอมพระองค์เป็นสตรีธรรมดา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งมากครับ ว่าสันติสุขที่แท้จริงนั้น มักจะตามหลังการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมเสมอ
เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกถึงแก่นแท้ทางปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวของพระนางกันบ้างนะคะ การที่พระนางเป็นอวตารที่ 6 ของนวทุรคาเนี่ย มีความหมายยังไงในเชิงจิตวิญญาณเหรอคะ
ครับ แต่ละอวตารของนวทุรคาสะท้อนถึงขั้นตอนการเติบโตทางจิตวิญญาณนะครับสำหรับเทวีกาตายนี พระนางเป็นตัวแทนของขั้นตอนการชำระล้างผ่านความแข็งแกร่งอันชอบธรรมครับ
หมายความว่ายังไงคะ หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องความภักดีจากพระพรหมจารินี ความสมดุลจากพระจันทรขันตา การรู้แจ้งจากพระกุสมานทา แล้วก็ความเมตตาจากพระสกันธมาตาแล้ว ทำไมต้องมาเจอความแข็งแกร่งที่ดูเหมือนจะ รุนแรงแบบนี้ล่ะคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ เพราะหลังจากที่ผู้ปฏิบัติได้ฝึกฝนคุณธรรมเหล่านั้นมาแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาสำคัญที่จะต้องเผชิญหน้ากับปีศาจภายในที่แข็งแกร่งที่สุดครับ นั่นจะคืออัตตา อีโก้ ความทะนงตน pride และก็ความเสแสร้ง pretense ซึ่งเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงเลยในการเข้าถึงสัจธรรมครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นการต่อสู้ของพระนางกับมหิสาสูรจริง ๆ แล้วก็คือสงครามภายในจิตใจของเราเองเหรอคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ สิงโตที่พระนางทรงก็คือความกล้าหาญทางศีลธรรมที่ต้องใช้ปัญญานำทาง พระกรทั้ง10พร้อมอาวุธ ก็คือการควบคุมประสาทสัมผัสและกรรมทั้ง10หรือวินัยในตนเองนะครับ
ค่ะ
และรอยยิ้มมันเยือกเย็นของพระนางก็คือปัญญาที่สามารถทำลายความกลัวและความไม่รู้ได้
แล้วมหิสาสูรล่ะคะ
มหิสาสูรก็คือจิตใจที่ยังไม่ถูกฝึกฝนของเรานี่เองครับ ที่สลับไปมาระหว่างสัญชาตญาณดิบแบบสัตว์ร้ายคือควาย กับเหตุผลแบบมนุษย์ที่ยังปนเปื้อนด้วยอัตตา การที่พระนางขี่สิงโตคือความมุ่งมั่นหรือเจตนารมณ์ แล้วก็ใช้ตรีศูลคือสัจธรรมหรือปัญญา แทงทะลุหัวใจของมัน ก็คือกระบวนการที่ผู้ปฏิบัติใช้สติปัญญาและความกล้าหาญเอาชนะอัตตาและความสับสนภายในตนเองได้สำเร็จครับ
สรุปก็คือการเข้าถึงพลังของกาตายานี คือการที่เรากล้าเผชิญหน้า แล้วก็เอาชนะด้านมืดในใจตัวเองด้วยปัญญาและความถูกต้องนั่นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ทีนี้กลับมาที่เรื่องการเชื่อมโยงกับดาวพฤหัสบดีหรือคุรุในทางโหราศาสตร์พระเวทบ้างค่ะ มันเชื่อมกันยังไงคะ การบูชาเทพองค์หนึ่งจะส่งผลต่ออิทธิพลของดาวเคราะห์ได้ยังไงคะ
ครับ ในโหราศาสตร์พระเวทหรือโจติสะนะครับ เทวีกาตยานีมีความสัมพันธ์โดยตรงกับดาวพฤหัสบดีคุรุกูรู ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ควบคุมปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ ธรรมะ ความยุติธรรม แล้วก็คำสอนอันชอบธรรมครับ คุณสมบัติเด่นของดาวพฤหัสก็คือ การขยายสิ่งที่มันสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านร้ายครับ
แสดงว่าถ้าดาวพฤหัสบดีในดวงชะตาใครอ่อนกำลัง อาจจะทำให้คนนั้นยึดติดในความเชื่อผิดๆดื้อรั้น หรือตัดสินใจผิดพลาดทางศีลธรรมได้ การบูชาพระนางจึงเหมือนการปรับจูนพลังงานของดาวพฤหัสในตัวเราให้สมดุลหรอคะ
ใช่ครับ การบูชาพระนางช่วยเปลี่ยนความภูมิใจในความรู้ ซึ่งอาจจะเป็นด้านลบของพฤหัสที่อ่อนกำลังนะครับ ให้กลายเป็นความนอบน้อมต่อสัจธรรม
อืม
พระนางจึงเปรียบเสมือนคุรุศักติครับ
คุรุศักติคำนี้ลึกซึ้งจังเลยค่ะ หมายถึงอะไรคะ
ครับ ลองนึกภาพปัญญาที่ไม่ใช่แค่ข้อมูลในหนังสือนะครับ แต่เป็นพลังงานของปัญญาที่มีชีวิต ที่สอนเราผ่านประสบการณ์จริงในชีวิต ไม่ใช่แค่ทฤษฎี
อ๋อ ค่ะค่ะ
นั่นคือคุรุศักติครับ พลังงานของกัตยานีเตือนเราว่า ความรู้ที่ปราศจากความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเมตตา ก็ไม่ต่างจากพลังของมหิสาสูรเลย แต่ปัญญาที่มาพร้อมกับความรักและความกล้าหาญทางธรรม จะนำเราไปสู่สภาวะอันสูงส่งครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ดังนั้นการภาวนาถึงพระนางจึงช่วยชำระล้างอิทธิพลของดาวพฤหัสให้บริสุทธิ์ทำให้เราเกิดความกล้าหาญทางศีลธรรม เข้าใจสัจธรรมลึกซึ้งขึ้น แล้วก็สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้อื่นได้ พระนางจึงเป็นเหมือนมารดาแห่งครูทั้งปวงเลยนะคะ
สรุปสั้นๆก็คือ การเชื่อมต่อกับพลังกาตยานี ก็คือการเปิดรับพลังแห่งปัญญา และความยุติธรรมของดาวพฤหัสในรูปแบบที่บริสุทธิ์และทรงพลังที่สุดนั่นเองครับ
แล้วในมิติทางโยคะล่ะคะ มีการพูดถึง อาปิญญาจักระ หรือตาที่3ด้วย เกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ครับ ในศาสตร์แห่งโยคะ กายทิพย์ของเรามีศูนย์กลางพลังงานที่เรียกว่าจักระนะครับ พลังงานของเทวีกาตยานีจะสั่นสะเทือน แล้วก็กระตุ้นอาบิญญาจักระ ซึ่งอยู่บริเวณกลางหน้าผากระหว่างคิ้วครับ จักระนี้คือศูนย์บัญชาการของการหยั่งรู้ intuition ปัญญาญาณ insight แล้วก็การมองเห็นความจริง clarity ครับ
เปรียบเหมือนเป็นจุดที่นักรบภายในของเราตื่นขึ้น มองเห็นชัดเจนว่าอะไรจริงอะไรลวงแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ สิงโตของพระนางก็เปรียบได้กับเจตจำนงอันมีวินัยที่คอยเฝ้าประตูจักระนี้ไว้ เมื่อจักระนี้ตื่นขึ้นด้วยพระคุณของพระนาง สัญชาตญาณที่เฉียบคมก็จะเข้ามาแทนที่ความสับสน ผู้ปฏิบัติจะมองเห็นความเป็นหนึ่งเดียวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความแตกต่างหลากหลาย แล้วก็ดำเนินชีวิตตามหลักธรรมะได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืนครับ
แล้วตรีศูลล่ะคะ ที่มีสามง่าม มีความหมายเชื่อมโยงกับจักระนี้ไหมคะ
มีครับ ปลายสามง่ามของตรีศูลเป็นสัญลักษณ์ของการจัดระเบียบ แล้วก็รวมพลังงาน 3 อย่างที่สำคัญบนเส้นทางจิตวิญญาณ ให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับ คือ อิจฉา เจตจำนงความปรารถนาอันบริสุทธิ์ ชานะ ความรู้ปัญญา และกริยา การกระทำ
อ๋อ ค่ะ
เมื่อสามสิ่งนี้สอดคล้องเป็นหนึ่งเดียวภายใต้การนำของอาเชียจักระที่ตื่นรู้ การกระทำของผู้ปฏิบัติก็จะทรงพลังแล้วก็สอดคล้องกับธรรมะครับ
สรุปคือการทำงานกับพลังงานของกาตยานีในทางโยคะก็คือการปลุกปัญญาญาณที่ตาที่3เพื่อให้เรามีเจตจำนงความรู้และการกระทำที่สอดคล้องกับความจริงนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ ผู้ศรัทธาเขามีวิธีการบูชาพระนางกาจายนีอย่างไรบ้าง โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลนวราตรีคะ
ครับ ในค่ำคืนที่ 6 ของเทศกาลนวราตรี จะเป็นวันที่อุทิศให้กับการบูชาพระนางกาจายนี โดยเฉพาะเลยครับ ผู้ศรัทธามักจะถวายเครื่องบูชาที่มีสีเหลืองหรือสีส้ม เช่น ขมิ้น ดอกดาวเรือง แล้วก็บางครั้งก็มีดอกชบาแดงด้วยครับ พร้อมกับสวดมนต์บูชาพระนาง บทที่เป็นที่นิยมก็คือ โอมเดวีกาตายันไยนะมา
โอมเดวีกาตายันไยนัมมะ การสวดมนต์บทนี้เชื่อว่ามีอานุภาพอย่างไรคะ
เชื่อกันว่าช่วยปลุกความรู้สึกชอบธรรม แล้วก็ความไม่เกรงกลัวขึ้นในใจครับ ช่วยขจัดความลังเลสงสัยทำให้จิตใจมั่นคง แล้วก็ปกป้องผู้สวดจากเล่ห์ลวงหรือพลังงานด้านลบต่างๆ ครับ
เห็นว่าการบูชาพระนางยังมีพลังพิเศษสำหรับคนที่กำลังมองหาคู่ครองหรือหุ้นส่วนที่ดีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะพระนางเชื่อมโยงกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวแห่งความสัมพันธ์ที่ถูกต้องและศีลธรรม การบูชาพระนางจึงเชื่อว่าจะช่วยดึงดูดการแต่งงานที่ดี หุ้นส่วนชีวิต หรือธุรกิจที่มีคุณธรรม หรือแม้กระทั่งครูบาอาจารย์ทางจิตวิญญาณที่แท้จริง เข้ามาในชีวิตครับ
อ๋อ
เพราะเป็นการปรับจูนพลังงานของผู้บูชา ให้สอดคล้องกับพระคุณด้านความสัมพันธ์ที่ถูกต้องของดาวพฤหัส ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความจริง ความซื่อสัตย์แล้วก็ธรรมะครับ
มีเรื่องเล่าของเหล่าโคปีที่พรืนทวันด้วยใช่ไหมคะ ที่บูชาพระนางเพื่อปรารถนาพระกฤษณะ
ใช่ครับ เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นอีกมิติหนึ่ง เหล่าโคปี บูชาพระนางกาตยานีที่ริมฝั่งแม่น้ำยมุนานะครับ เพื่อปรารถนาจะได้พระกฤษณะเป็นที่รัก ซึ่งคำอธิษฐานของพวกนางเนี่ยไม่ใช่เพื่อการครอบครองทางโลกนะครับ แต่เป็นการแสดงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกับความรักอันศักดิ์สิทธิ์
อืม
เรื่องนี้ชี้ให้เห็นว่า พระนางยังทรงเป็นผู้ชำระล้างความปรารถนาด้วย คือเปลี่ยนความโหยหาทางโลก ให้กลายเป็นการอุทิศตนทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงครับ
มีส่วนที่พูดถึงบทสนทนาภายในด้วยค่ะ ฟังดูน่าสนใจ เหมือนกับว่าเราสามารถสื่อสารกับพลังงานของพระนางได้หรอคะ
ครับ ในการปฏิบัติสมาธิที่ลึกซึ้ง หรือในช่วงเวลาที่ต้องการการตัดสินใจทางศีลธรรมเนี่ย ผู้ปฏิบัติอาจสัมผัสถึงเสียงนำทางภายใน ที่สะท้อนถึงพลังของพระนางได้ครับ อาจจะเป็นความรู้สึกหรือความคิดที่แวบเข้ามา เหมือนเสียงกระซิบที่ว่า เราคือพลังเบื้องหลังเจตนารมณ์อันชอบธรรมของเจ้า
ค่ะ
เมื่อใดที่ความรู้ทำให้เจ้าพยอง เราจะเขย่ามัน เมื่อใดที่ใจเจ้าหวาดกลัว เราจะเสริมกำลังให้ เมื่อใดที่เป้าหมายแห่งธรรมของเจ้าสั่นคลอน เราจะคำรามผ่านตัวเจ้า เราคือครูผู้ทำลายอวิชชาด้วยดาบแห่งปัญญา
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากๆเลยค่ะ เหมือนกับว่าพระนางไม่ได้แค่ประทานพร แต่กำลังฝึกฝนเราด้วย
ถูกต้องครับ พระนางไม่ได้แค่ให้ยืมพลัง แต่สอนว่าควรใช้พลังนั้นเมื่อใดอย่างไรและทำไม ความเมตตาของพระนางจึงอาจดูเหมือนเข้มงวดในบางครั้ง คล้ายครูที่ไม่ยอมให้ศิษย์หยุดอยู่แค่ความสะดวกสบาย แต่ผลักดันให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเพื่อการเติบโตที่แท้จริง แล้วก็ความสอดคล้องกับธรรมะครับ
เรามาดูสัญลักษณ์ต่างๆ ในรูปลักษณ์ของพระนางอีกครั้ง เพื่อตอกย้ำความเข้าใจกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากสิงโตเลยค่ะ
ครับ สิงโตคือความกล้าหาญทางศีลธรรม ที่ต้องนำโดยปัญญาไม่ใช่ความบ้าบิ่นครับ
ค่ะ พระกรทั้ง10พร้อมอาวุธล่ะคะ
คือการควบคุมประสาทสัมผัสและกรรมทั้ง10ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สะท้อนถึงวินัยในตนเองครับ
ตรีศูล
คือความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวของเจตนารมณ์ อิจฉา ปัญญา จีอานาและการกระทำกริยาครับ
ดอกบัวที่ปรากฏตอนสังหารมหิสาสูรล่ะคะ
คือความบริสุทธิ์ที่สามารถดำรงอยู่ได้แม้ท่ามกลางความขัดแย้งและการต่อสู้ครับ เป็นความดีงามที่เบ่งบานจากชัยชนะเหนือความชั่วร้าย
ค่ะ ผิวสีทอง
คือแสงสว่างแห่งจิตสำนึกที่ตื่นรู้ครับ Enlightened Consciousness
และพระจันทร์เสี้ยวบนมงกุฎล่ะคะ อันนี้หมายถึงอะไร
อันนี้ลึกซึ้งครับ หมายถึงการควบคุมธรรมชาติที่ผันผวน เปลี่ยนแปลงไปมาของจิตใจ ซึ่งมักเปรียบกับพระจันทร์นะครับ ให้อยู่ภายใต้การชี้นำของปัญญาครับ
ดังนั้นรูปลักษณ์ทั้งหมดของพระนางจึงเป็นการรวมความดุร้ายน่าเกรงขาม แล้วก็ความสงบนิ่งเยือกเย็นไว้ด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ
ใช่ครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่า พลังทางจิตวิญญาณที่แท้จริง ไม่ใช่ความโกรธแค้นที่ควบคุมไม่ได้ แต่คือความสมดุลอันทรงพลังที่สามารถรักษาไว้ได้แม้ในขณะที่กำลังกระทำการต่อสู้กับอธรรมครับ
แล้วการบูชาพระนางอย่างจริงจังจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวผู้ศรัทธาบ้างคะ
จะเกิดการปฏิวัติภายในที่สำคัญเลยครับ พระนางจะปลุกสิ่งที่เรียกว่า กษัตรีภาวะคทริยภาวะ หรือจิตวิญญาณแห่งนักรบธรรมะภายในตัวผู้นั้นให้ตื่นขึ้นครับ
กษัตริยภาวะ ไม่ได้หมายถึงการออกไปสู้รบใช่ไหมคะ
ไม่ใช่การใช้ความรุนแรงภายนอกครับ แต่หมายถึงความเต็มใจที่จะยืนหยัดและปกป้องความจริง truth และความถูกต้อง righteousness ไม่ใช่ด้วยกำลัง แต่ด้วยความซื่อตรง integrity ความกล้าหาญทางศีลธรรม และก็การกระทำที่สอดคล้องกับธรรมาครับ
เหมือนเป็นการพัฒนากระดูกสันหลังทางศีลธรรมให้แข็งแกร่งขึ้นหรอคะ
ใช่เลยครับ ผู้ศรัทธาในพระนางจะกล้าพูดความจริง แม้ในสถานการณ์ที่ไม่สะดวก กล้าปกป้องผู้อ่อนแอหรือสิ่งที่ถูกต้อง และสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงได้ท่ามกลางพายุแห่งปัญหา หรือการตัดสินใจที่ยากลำบาก พวกเขาจะกลายเหมือนประภาคารที่ส่องแสงแห่งพลังงานที่ดีงามของดาวพฤหัสบดี หรือคุรุออกมา นั่นคือมีใจกว้างขวาง มีปัญญา แล้วก็เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมครับ
ฟังดูคล้ายกับคำสอนในภควัตคีตาเลยนะคะ ที่พระกฤษณะตรัสว่า เมื่อใดธรรมะเสื่อมลง เราจะอวตารลงมา
จิตวิญญาณเดียวกันเลยครับ สุรเสียงนั้นอาจกล่าวได้ว่าเป็นสุรเสียงของพระนางด้วยเช่นกัน เพราะปัญญาของพระกฤษณะ ซึ่งก็เชื่อมโยงกับคุรุนะครับ และพลังอำนาจในการผดุงธรรมะของเทวีกาตายนีนั้น แท้จริงแล้วคือกระแสธารแห่งความเป็นทิพย์สายเดียวกันครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของกาตายนีจึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนทางปรัชญาที่สอนบทเรียนสำคัญมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ บทเรียนสำคัญก็คือ ความยุติธรรมและความเมตตานั้นไม่ใช่สิ่งที่ตรงกันข้ามกัน ธรรมะที่แท้จริง อาจต้องแสดงความเด็ดขาดลงมาดุจสายฟ้าเพื่อกำจัดอธรรม แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถเยียวยาได้อย่างอ่อนโยนดั่งสายฝนครับ
ในพระนางเราจึงค้นพบต้นแบบของความกล้าที่จะกระทำโดยปราศจากความเกลียดชัง พูดโดยปราศจากความภูมิใจโอ้อวด และสอนโดยปราศจากอัตตาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ
พระนางคือพระคุณของดาวพฤหัสบดีที่ปรากฏเป็นรูปธรรมครับ คือคุรุในรูปของมารดา ที่ซึ่งวินัยคือความรัก สนามรบที่แท้จริงของพระนางคือจิตใจของเรา และชัยชนะของพระนางก็คือการตรัสรู้ หรือการเข้าถึงสัจธรรมนั่นเองครับ
มีบทส่งท้ายที่กล่าวถึงเสียงคำรามแห่งปัญญาด้วยนะคะ
ครับ เหล่าปราชญ์กล่าวว่า ในยามสนธยาหรือในช่วงเวลาที่เราเงียบสงบ เราอาจได้ยินเสียงสะท้อนเบาๆของสิงโตคำรามแว่วมาตามสายลม หรือรู้สึกถึงพลังบางอย่างภายในครับ
เสียงคำรามนั้นคืออะไรคะ
คือเครื่องเตือนใจจากเทวีกาตยานีครับ ว่า สัจธรรมและความถูกต้องยังคงปกป้องสรรพสิ่งอยู่เสมอ และยังอาจเป็นเสียงสะท้อนภายในของมโนธรรม conscience ที่ปลุกเราให้ตื่นรู้ ก่อนที่เราจะทำการตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญทางศีลธรรมแต่ละครั้งครับ
เหมือนเป็นเสียงกระซิบ ให้กำลังใจแล้วก็ชี้ทางเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ อาจเป็นความรู้สึกที่บอกว่า จงยืนหยัดมั่นคงเถิด ลูกแห่งแสงสว่างเอ๋ย สงครามที่เจ้าหวาดหวั่นที่สุดนั้น แท้จริงแล้วได้รับชัยชนะอยู่ภายในตัวเจ้าแล้ว จงเพียงแค่กระทำด้วยปัญญาและความกล้าหาญแล้วพลังของเราจะเป็นของเจ้าเอง
นี่คือเรื่องราวอันลึกซึ้งแล้วก็ทรงพลังของเทวีกาตยานี รัศมีที่ 6 แห่งนวทุรคานะคะ ผู้เป็นทั้งนักรบผู้ผดุงความยุติธรรม แล้วก็มารดาผู้เปี่ยมด้วยปัญญา การต่อสู้ของพระนางกับมหิสาสูรช่างเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนของการต่อสู้ภายในใจของเราเอง เพื่อเอาชนะความหยิ่งทะนง อัตตา แล้วก็ค้นพบสัจธรรมที่แท้จริงในตัวเรานะคะ
ใช่ครับ และการเชื่อมโยงพระนางเข้ากับดาวพฤหัสบดี คุรุ ในโหราศาสตร์พระเวท ก็ยิ่งตอกย้ำบทบาทของพระนางในฐานะคุรุศักติ หรือพลังแห่งปัญญาและธรรมะที่มีชีวิต ซึ่งนำทางการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณ การทำความเข้าใจแล้วก็เชื่อมต่อกับพลังงานนี้ อาจเป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า มีความหมายและก็สอดคล้องกับธรรมะอย่างแท้จริงครับ
เป็นแนวคิดที่ทรงพลังแล้วก็น่าเก็บไปครุ่นคิดต่อจริง ๆ ค่ะว่า เราแต่ละคนจะนำพลังแห่งความกล้าหาญที่นำโดยปัญญาแบบเทวีกตายานี มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเผชิญหน้ากับมหิสาสูรในรูปแบบต่างๆ ที่อาจปรากฏขึ้นในใจเราได้อย่างไรบ้างนะคะ
ครับ และสำหรับผู้ที่รู้สึกว่าเรื่องราวความเชื่อมโยงระหว่างเทพเทวดา โหราศาสตร์พระเวท และการเข้าใจตนเองนั้นน่าสนใจ และอยากจะสำรวจข้อมูลเชิงลึกในดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์พระเวทอินเดียโดยเฉพาะ เพื่อนำมาใช้ทำความเข้าใจศักยภาพ ปัญหา แล้วก็แนวทางการพัฒนาชีวิตของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจ การงาน การบริหารจัดการเงินและความมั่งคั่ง ความรักความสัมพันธ์ หรือครอบครัว ให้ถูกต้องดีงามตามหลักธรรมะ และก็ต้องการแนวทางที่ชัดเจนปราศจากความงมงาย ก็อาจพิจารณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านนี้ได้ครับ
ซึ่งหากแนวทางโหราศาสตร์พระเวทอินเดียที่เน้นความเข้าใจตนเอง และใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามธรรมะ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ และต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม สามารถติดต่อเพื่อจองคิวปรึกษาโดยตรงกับอาจารย์เดวีอาสนะได้เลยนะคะ ที่เว็บไซต์ www.astroasana.com ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวของเทวีกาตยานีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจเรื่องราวที่น่าสนใจครั้งต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ